สองคนนี้ล่ะ
เออ
หรือว่าสองคนนี้จะมีเรื่องเล่าอีกสองคนนี้
ของว่านอีกเหมือนกันนะครับใช่เรื่องบัตร
เอาจริงเหรอ
ทำไมว่านโดนคนเดียวเลย
ประชาชนเมื่อกี้ คือว่านเขาจะแบบด้วยความที่เขา
หน้าตาระแวง
มนุษยสัมพันธ์ดีแล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับพูดคุยก็เลยเหมือนสร้างเรื่องไว้เยอะ
อ่า ใช่
อย่างตอนนั้นเนี่ยก็ไปกับยิ้มนี่แหละอยู่กับยิ้มอีกแล้วแต่ว่า
ยิ้มมาอีกแล้ว
ยิ้มเด่นมาก
<laughs> ยิ้มเด่นมากนะฮะแล้วผมก็อยู่ด้วยแล้วคือแบบว่านกับยิ้มเพราะว่าพูดคุยกันนู่นนี่เรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อยู่ดีก็พูดขึ้นมาถึงเรื่องบัตรประชาชน
อืม
ว่าแบบว่าว่านก็ถามว่ายิ้มขอดูบัตรประชาชนยิ้มหน่อยอะไรเงี้ยยิ้มก็บอกว่าไม่เอาอ่ะยิ้มดูทุเรศมากเลยในบัตรประชาชนอะไรเงี้ย แล้วว่านก็บอกเฮ้ยทำไมไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวว่าของ
เซล
เออของว่านก็มีเดี๋ยวว่าเอาให้ดูก็ได้พี่
ว่านก็มั่นใจในบัตรประชาชนตัว
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
เอง
เออพอ
รอปุ๊บ
<laughs> พอยื่นให้ยิ้มปุ๊บยิ้มก็แบบไหน อ๋อ ทุเรศเนอะ
อ๋อคือเขาเป็นคนจีนที่แบบมาหัดภาษาไทยไงคือแบบ
เออ
เขาก็ไม่ได้รู้ศัพท์เยอะหรอก
เออ
ศัพท์คำว่าแบบเฮ้ย
อัปลักษณ์หรืออะไร
แบบคำ โอ้โหอะไร ไม่ปกติก็จริงๆแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นลอย
ไม่ต้องขยายความพี่ดีครับ
ปัญหาของหลายๆคนนะครับปัญหาของหลายๆคนนี้ฝากไปถึงรัฐบาลแล้วก็ถึงระบบการเมืองด้วยว่าเรื่องของการถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนส่วนใหญ่ทุกคนจะอายนะเวลาหยิบมาปุ๊บถ่ายมาแล้วหน้าไม่ค่อยดีเขาพี่ขอผมแก้เรื่องเยอะแล้ว
เขาไม่รู้ระดับไม่รู้ระดับของภาษา ตายตายตาย
ตลอดจริงๆเป็นตลอดจริงๆแต่ว่าอันนี้แต่คนนี้เขามั่นใจไงเขา
เดี๋ยวนี้ตาม
ใช่
แบบเขาเฮ้ยถ่ายแล้วมั่นใจแล้วว่าดูดีแหละคือไม่รู้ไม่ได้ประมาณตนว่าเอ้ยคนจีนเขาไม่ได้บอกว่าแบบนี้ดีนะ เฮ้ยทุเรศทุเรศเหมือนกันเลย
เออพี่
กล้าโชว์ได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างนี้
มีอีกเรื่องครับนี่คือเรื่องใหญ่มาก
เออ
เรื่องของตัวเองเหรอครับ
ที่โรงแรม ไม่ใช่ครับผมพอแค่นั้นก่อน
นี่จะเผาตัวเอง
เออ
ที่โรงแรมครับคือห้องน้ำเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนเรื่องแล้วนี่เปลี่ยนเรื่องแล้วนะครับนี่เปลี่ยนเรื่องแล้ว
ห้องน้ำเนี่ยจะใส
ห้องน้ำไม่ตาเดี๋ยวก่อนนะห้องน้ำ
ผมไม่เล่าแล้ว
อ่ะห้องน้ำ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 
โอ้เอห้องน้ำใสห้องน้ำใส
ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นกระจกใสมากครับ
ครับ
แล้วก็คือแบบพวกเราทุกคนเนี่ยต้องมีแบบเป็น roommate ผมนอนกับแท็บอะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบเฮ้ยเนี่ยแล้วแท็บเฮ้ยนายไม่เปิดใช่ไหมตอนเช้าเปิดเราตื่นมาแล้วเจอปุ๊บปลาหมึกของนายอะไรเงี้ย
ของนาย
ไอ้นมสตรอเบอรี่ไอ้บ้า ปลาหมึกอะไรเรา
ก็ไม่อะไรครับ
คือมีคนนึงปลาหมึก
ห้องน้ำใสห้องน้ำประตูใส
เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยแท็บจะตื่นก่อนตื่นเช้ามาก
เออ
เออตามตื่นเช้า
ผมก็
แต่จะตื่นมาเคารพธงชาติก่อนล่ะ
ไม่ใช่ ผมก็ตื่นมา
ก็ตอนเช้า 8 โมงไงต้องเคารพธงชาติ
เออ
ผมเนี่ยห้องไอเตียงผมเนี่ยอยู่ติดกับห้องน้ำเลยแล้วคือผมก็ตื่นมาแล้วก็นอนตะแคงเงี้ยลืมตามา
เออ
ตึง
ภาพแรกที่เห็นก็คือก้อนแป้งก้อนหนึ่งที่นั่งอยู่ในชักโครก แล้ว
เฮ้ย
ก้อนแป้ง แย่มากเลยติดตาจนถึงทุกวันนี้
คือไม่ครับคือห้องน้ำเนี่ยที่เรานอนเนี่ยคือว่าที่โรงแรมเนี่ยคือโรงแรม H Hotel มันเป็นห้องน้ำที่เป็นกระจกใส
ถึงว่านะ เออ
คือใสมันเป็นห้องแบบที่แบบว่าเหมือนแบบถ้านอน
เอ๊ะมันมีฝุ่นๆไหม
มีขุ่นๆนิดหน่อยมีนิด
เออ
มีคุยนิดหน่อยแต่ก็
หน่อยกระจกตรงกลางบางระหว่าง
คือเห็นนะพี่ก็คือเห็นนะเออ
เห็นนะครับ คือมันเป็นห้องน้ำที่แบบว่าห้องที่เป็นห้องที่แบบครอบครัวหรือสามีภรรยานอนด้วยกันห้องน้ำพักเนี่ย
เออ
คู่รักคู่รัก
กระจกมันเลยใสไงแล้วแบบก็เลยแบบตอนแรกเข้าไปเฮ้ย
ซึ่ง Natthew กับรอนเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะ Natthew นอนกับพ่อ
ใช่เรานอน
ใช่นะ
แล้วรอนอนคนเดียวเออ
คนเดียวนอนคนเดียวก็เลยสองคนไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวไปดูกัน
เอ
มีนะครับสองคนนี้
แบบ เฮ้ยว่าจะอาบน้ำแล้วนะ อะไรเงี้ยก็ต้องคุยกันก่อนให้คนหนึ่งหันไปทำอย่างอื่นเล่นคอมเล่นอะไรไป
คือผม เดินเข้าไปตอนเช้าเนี่ย
หันไปเล่นคอมเล่นคอม
ต้องเปิดน้ำอุ่นให้แบบควันมันขึ้น
ไม่ควันขึ้นถูก ไม่ควันมันขึ้นเป็นไอแล้วบังเอาไว้
แล้วปิดไฟในห้องน้ำอ่ะ
ไป
ปิดไฟ
ตอนเช้าผมเดินเข้าไปหาแท็กกับว่านเนี่ยแท็กคือห้องน้ำห้องส้วมกับห้องอาบน้ำแยกกันเดินเข้าไปแท็กนั่งอยู่ในห้องส้วมว่าอาบน้ำอยู่ ดีจริงอยู่คนละห้อง
เฮ้ย
โอ้โห
God
เย็น มาก
Oh my god
เฮ้ย
จะไปหาเขาเพียง
พี่
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
ไม่รู้ว่าเธอ อยู่ไหน
เฮ้ยมันโซมากเว้ยพี่
ไม่แต่แท็บเนี่ยไม่เป็นไรครับเพราะว่าแท็บแก้ผ้าจะไม่เห็นอะไรเลย
มันโซ
อ่ะ
เอ้า
อะไรเงี้ย
ช่วงพิสูจน์ของ
ไม่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่อะไรเลยเห็นเลยเพราะว่ามันมีคุณบังอยู่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ เพราะแท็บมันหันหลัง
อ๋อโอเคโอเค
มันจะพูดทำไมวะ
คือหลังจากที่พูดแล้วมันโกงป่ะ
ไม่เป็นไรพี่เขาไม่เอาลงหรอก
พอแล้ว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 
พี่ดาวชอบเลย
ไหนๆล้วง เรื่องส่วนตัวมามากพอแล้ว
ส่วนตัวเหลือเกิน
ส่วนมาก
ส่วนเหลือเกิน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะสนุกกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเรามีเกมมาให้เล่นกันตอนนี้เราพักไปดู MV ของน้องมิกกี้ก่อนดีกว่าชื่อ MV อะไรพี่
ความจำเป็นของหัวใจครับเรียกว่าตัดผ้าไปดูผู้หญิงตัดผ้ากัน
พวกหัวเรา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไอ้ว่าเอ้ย
ยังเมาไม่หมดเลย Matthew ไม่ได้เมาเลย
เวนแท้
ว่าตอนจบทุเรศมา
โอ๊ย
จบ